มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน กินข้าวกับซุปเห็ดกระด้าง เห็ดกระด้างหน่อยๆแต่ว่าใส่ป่นใส่ป่นหลายๆพอได้เอิ้นว่าเป็นเห็ดกระด้างพี่น้องหมากลิ้นไม้หมากลิ้นฟ้า ให้ไอ้สีดาไปซื้อผักมาให้พี่น้องได้สะใจบ่ได้มาหลายแนวสีดายผักพี่น้องเอ้ย เป็นไข้หวัดพากันกินหยังกะบ่แซ่บ อันซื้อผักมาแล้ว สิเลยสิป่นสิป่นผันมีเห็ดกระด้างหน่อยหนึ่ง ก็เลยเอามาใส่ซุป ใส่ซุปเห็ดกระด้างซะพี่น้องว่าว่าซุปเห็ดกระด้างกะแม่นแต่ว่าเห็ดกระด้างน้อยเดียวป่นหลายๆกินกับผักพี่น้อง มามากินข้าวนำกัน อันคลิปกินก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกเด้อพี่น้องเพราะว่า กินไปกินมามันไอ มันไอคันมันไอมันก็ต้องได้เซากินพี่น้องก็เลย ถ่ายแต่แนวกินให้เบิ่งซะก่อนพี่น้อง อันพากันเป็นไข้หวัดทั้ง สองตายาย ไข้ โชคดีแน่ไอ้สีดาแล้วยังได้ไปอันทำงานได้ยังได้ไปซื้อสิ่งซื้อของให้แล้วบ่ไอเท่าใด มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน ผักหลายๆผักงามๆพี่น้องเอ้ย มึงแน่ล่ะ บอกว่าให้ซื้อบักทั่วมาให้กันหน่วยน้อยน้อย หน่วยน้อยก็ว่าบ่เป็นละเนาะหน่วยน้อยๆจ่อยๆว่าไปซื้อร้านแขกว่าซั่นบ่ได้ไปเขา บ่ได้ไปซื้อร้านจีนไปซื้อร้านแขกเพิ่นว่า ร้านแขกมันจังมีหมากมะระ ก็แม่นอยู่ดอกร้านแขกมันสิถูกกว่าอยู่ร้านนั้นร้านจีนร้านเอเชียพี่น้อง ทอดเนื้อทอดกระดูกหมูแบ่งให้ไอ้สีดา ไปกินเนื้อแห้งยังเหลืออยู่พี่น้องเลย เดี๋ยวมากินแก้ม แก้มแก้มซุปเห็ดกระด้างพี่น้องมาเบิ่งแหน่ซุปเห็ดกระด้างเมืองนอก เมื่อปีหน้าก็สิไปเอามาไว้อีกอยู่เห็ดกระด้าง เอามาแต่บ้านเฮาพุ่นละมันหมดแล้วเหลือกำเดียวพี่น้องเลย มักลิ้นฟ้ามักลิ้นไม้ก็ได้พี่น้อง เบิ่งกระดูกหมูก็ทอดแล้วทอดอีกพี่น้องเอ้ย มาเด้อบาดเนี่ยมากินข้าวนำกัน ซุปเห็ดกระด้างป่นปลาหลายๆพี่น้องป่นปลานิ่นเป็นตัว เห็ดหน่อยๆกินป่นปลากะแม่นกินซุปเห็ดกระด้างกะแม่นพี่น้องมามามากินนำกันแซ่บๆผักหลายๆ ลืมพี่น้องลืมสิเอาหมากกระเจี๊ยบไปลวก หมอเพิ่นว่ากินหมากกระเจี๊ยบเนี่ยมันสิเป็นยาระบาย ถ้าผู้ใดมีปัญหาเรื่องถ่ายยากให้กินหมากกระเจี๊ยบว่าซั่น เดี๋ยวสิเอาไปลวกซะก่อนพี่น้อง ลืมตัว เดี๋ยวเอาหมากกระเจี๊ยบมาสู่กิน ลวกหมากกระเจี๊ยบ กินดิบก็ได้ลวกก็ได้ อันเดี๋ยวสิลวกลองเบิ่ง เขาเจ้าว่าลวกกินกะแซบกินดิบกะแซบ เนี่ยพี่น้อง หมากกระเจี๊ยบลวกอันดิบกะยัง มื้อนี้ซีมลวกซะก่อน มาเบิ่งเนี่ยพี่น้องเนี่ยกินกินผู้เดียว กินบ่แซ่บดอกพี่น้อง อันกินพอได้กินยา บ่กินกะบ่มีแฮง เวลามันไอมามันเก็บท้องเก็บไส้พี่น้องเอ้ยจังว่าบ่อยากถ่ายตอนกินให้เบิ่ง หมากลิ้นไม้กะหมากลิ้นไม้กะแพงแพงพี่น้องเอ้ย แพงกะกินเนาะมันอยาก หวานเป็นลมขมเป็นยาเพิ่นว่า มาเด้อจ้า